สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับโรคท้องบวม ของลูกอ๊อดนะครับ สาเหตุก็เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ส่วนเชื้อแบคทีเรียก็เกิดจากสาเหตุที่น้ำในบ่อนะครับสกปรกนะครับสะอาดไม่พอนะครับทำให้เกิดการหมักหมมแล้วก็เกิดเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็ติดเชื้อมายังลูกอ๊อดนะครับ คลิปนี้ก็จะนำเสนอนะครับเรื่องของ นะครับลูกอ๊อดที่ติดเชื้อแบคทีเรียนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับก็ไปเจอ นะครับประมาณสัก10ตัวนะครับที่ตาย นะครับลักษณะอาการก็จะเกิดลักษณะที่เห็นในคลิปนะครับคือ ท้องจะบวมนะครับ อย่างนี้นะครับ ท้องนี่จะบวมเป่งเลยนะครับแล้วก็ ใต้ท้องนะครับบริเวณขาหลังทั้งสองข้างนะครับก็จะมีลักษณะเป็นห้อเลือดนะครับเป็นตกเลือดนะครับแล้วก็ นะครับใต้คางนะครับบริเวณขานะครับใต้คาง นะครับก็จะเป็นจุดนะครับมีเลือดตกเหมือนกันนะครับอันนี้คือลักษณะอาการของนะครับโรคท้องบวมแล้วก็โรคขาแดงนะครับซึ่งเกิดได้ ในลูกอ๊อดนะครับซึ่งกำลังจะ โตไปเป็น กบนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ที่เห็นในคลิปนี้ก็ยังไม่ตายนะครับแต่อาการนะครับเริ่มออกแล้ว นะครับคือท้องเริ่มจะบวมแล้วนะครับคิดว่า ไม่รอดนะครับสักพักไม่เกิน5นาที10นาทีเดี๋ยวคงจะตายแล้วนะครับอันนี้คืออาการเริ่มแรกนะครับของ ลูกอ๊อดที่ติดเชื้อแบคทีเรียนะครับท้องจะบวมขึ้นมาเนี่ยสักพักก็จะตาย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสภาพที่เห็นก็นะครับมี เลือดออกนะครับที่ โคนขาทั้งสองข้างนะครับ ของลูกอ๊อดนะครับก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าเจอลักษณะนี้ต้องรีบนะครับต้องรีบแยกออกจากบ่อทันทีนะครับตักออกมาเลยนะครับแยกตัวที่เป็นโรคแบบนี้ออกมาทันทีนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโรคกระจายนะครับ สำหรับในคลิปเราก็ตักออกมาจากบ่อนะครับ มาใส่กระมังไว้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าลักษณะอาการของโรคนะครับเป็นอย่างไรนะครับแล้วจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับเพื่อที่ จะไม่ให้นะครับ ลูกอ๊อดในบ่อนะครับติดเชื้อนะครับ อันดับแรกเลยนะครับถ้าเจอนะครับลักษณะอาการที่ว่านะครับต้องแยกลูกอ๊อดออกมาทันที นะครับแล้วก็รีบเปลี่ยนน้ำนะครับเปลี่ยนน้ำทันทีเลยนะครับเอาน้ำเก่าออกนะครับให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำใหม่ลงไป นะครับ เหมือนลักษณะในคลิปนะครับเราก็รีบเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนน้ำทำความสะอาดบ่อนะครับให้เร็วที่สุดนะครับคัดแยกออกมานะครับเพื่อที่จะให้ตัวที่ยังอยู่ในบ่อนะครับมีชีวิตรอดนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แยกไปบ่ออื่นนะครับแต่ว่าทำความสะอาดบ่อนะครับโดยการเปลี่ยนน้ำแล้วก็ ฉีดน้ำใหม่เข้าไปนะครับสูบน้ำออกนะครับแล้วก็เอาน้ำใหม่เข้าไป ก็ทำให้รวดเร็วที่สุดนะครับเปลี่ยนน้ำนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันใสขึ้น นะครับ เสร็จแล้วนะครับพอน้ำเติมเข้าไปสะอาดแล้ว ครับต่อไปก็จะเป็นการ ดูแลรักษาน้ำเบื้องต้นก่อนนะครับ จะเติมด้วย EM นะครับอันนี้เป็นการนะครับรักษาเบื้องต้นเลยนะครับการดูแลเบื้องต้นนะครับใส่ EM ลงไป นะครับเพื่อ นะครับทำให้น้ำนะครับสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็ กำจัด เชื้อแบคทีเรียนะครับที่เป็นโทษนะครับต่อ ลูกอ๊อดในบ่อ สำหรับคลิปนี้เราก็นำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับการเจอปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ